รู้ว่าชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เฮ้ยไม่ต้องถามไม่ต้องถามเดี๋ยวเขาบอกเองแหละเดี๋ยวอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ก่อน
ก็ถามในที
ไม่ได้เขาบอกผมคนเดียวอย่าดีนะหมูไม่เอา
ครับมอเตอร์บุกแล้วนะครับ เสาปีศาจโปรดคลิกที่ตารางเพื่อเปิดบอลเปิดเลย
ครับเปิดแล้ว
ทุกคนเตรียมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว
20เวลานับถอยหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมอยู่ใกล้ลุงเอ็มหน่อยจะได้เข้ากล้องบ่อย
ๆปกป้อง20 นาที น่าจะไม่โหดหรอก
งดเสียงลุงเอ็มมาก
น่าโหดหรอครับ น่าโหดไม่น่าโหด
ไม่โหด
ตื่นเต้นมือไม้สั่นมาแล้วเนี่ย
10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปกป้องกัน
เปิดแดงตีกันเองไหม
มันมาหรือยังมาผมวิ่งไปดูก่อน
พี่มานี่
เบสบัตรได้หยดโลหิตราชันนักสู้
มันน่าจะโอเคแล้วสาม
เดินมาจากไหน
ต้องไปรับมันแบบนี้
เดี๋ยวเราวิ่งไปดูก่อนนะว่ามอนจะมาจากทางไหนมั่งแต่คร่าวๆน่าจะมีประมาณ3ทาง
มาเร็วนี่คือเท่าไหร่
20
นี่นะอันนี้คือทางที่1นะ
หักค่า
ทางที่1
ครึ่งขาหนึ่ง
เนี่ยตรงนี้อีกทางหนึ่งทางที่2
ใช่
แล้วก็อาจจะเป็นทางนี้มั้ง ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูรอดู
19 นาที
วันนี้ก็มาเตียบตี้เลทนะเลทใหญ่ๆ20เต็ม
ส่งไปตัดกำลังมาดิ
20เต็มวิ่งเดี๋ยวสำรวจก่อน
นะบอลนะทำธงใส่ได้แล้วนะ ทำธงใส่ได้แล้วนะนะกับลุงแจ๊ค
มาแล้วราชาปีศาจมันมาตัวเดียวครับ
ไหนมาตัวเดียวเลย
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปดูนะขึ้นไปดูนะรู้สึกว่าเขาจะบอกว่ามาตัวเดียว
เลือด4,000 กว่า และข้างหลังมาอีกเต็มตีนเลย
โอ้โห
น่าจะพูดข้างหลังก่อน
เดี๋ยวรอ ปกป้องหินไอ้กลมๆเนี่ยครับไอ้กลมๆเนี่ย
มันต้องไปตีที่ปลายทางก่อนหรือเปล่านั่นเอง
ก็ค่อยตีรถไป
User disconnected from your channel.
ขอมาอีก5คนครับตรงทางด้านหน้าครับมากัน
เดี๋ยวเราไปดูนะเดี๋ยวไปดูแดนหน้ากัน
หวานไประเบิดเลย
แยกๆกันไปนี่เลย
เดี๋ยวเผื่อมันมาทางอื่นอีกเดี๋ยว
ลุงเองดูให้หน่อยมันตีพวกป้อมพวกอะไรไป
มันน่าจะเดี๋ยวผม
ตีป้อมตีสิ่ง
มันน่าจะเอา NPC แล้วอยู่นะมันน่าจะตี NPC แล้วอยู่
ไม่น่าตีเราก็ต้องไป
ถ้าตายนี่เกิดบ้านกิวใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ถ้าเกิดตายปุ๊บก็หลุดออก
โอเคก็มาสำรวจนิดนึงว่ามอนมันจะมาจากทางไหน
ราชการนะครับมาจากเมืองหยกเลยครับ
โอ้นนไงกำลังขึ้นมานะ
ตรงนี้เลยถ้างั้น
มอนกำลังขึ้นมานะ
มันตีว่าตีโครงสร้างบ้าน
ไปเราลงตามลุงแจ็คไปหัวหน้ากิว
หมูใส่หินมาครับลุงแจ็ค
มันจะมาจากทางอื่นด้วยใช่ไหมตะปัน
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่กันบ้านไว้สัก5 คนก็พอครับ แล้วก็
โอเคเรามาแล้วนะ
มาเรื่อยๆเอาง่าย
มันมาจากทาง
ดันไปเลยครับฝั่งละ7
ดันออกนะดันออก
คนเราเกินไหมครับตอนนี้
ผมว่ากระจายไปทางอื่นบ้างนะเดี๋ยวตอนนี้
ฝั่งละ7อะไร
มีของตกด้วยนะเห็นผมเห็นแวบๆเห็นแวบๆว่ามีของตก
ๆนึงนะครับ
โอเค
แนะนำให้เก็บเป็นอิสระครับเพราะว่าตอนนี้ drop มาแล้วครับ1 ชิ้น ของ 45
ใช่ ตั้งอิสระไว้แล้วครับเต็มที่เลย
ยังไม่ได้ตีราคาผมโชว์ในช่องคิวก่อน
คุณนี่หิวเลยคุณนี่วิ่งเลย
ราคานี่
นี่ครับ
ตีราคานี่เสียเพิ่มหน่อยใช่ไหม
ผมว่าน่าจะดีนะ
อันนี้เรากำลังดันออกนะอาจจะแบ่งเป็น3ทีมนะ
ครับ
อ๋อน่าจะมาเส้นเดียวหรือเปล่าครับอย่างนี้
โอเคครับ ดันออกนะดันออกตอนนี้ดันออก
พญาเหี่ยวมาแล้ว
ของตกนะของตกนะ
ถ่ายคลิปอยู่นะนะบัตร
เดี๋ยวผมดูเส้นอื่นแป๊บ
ไม่ตรงกลางมาเยอะไปครับตรงกลางมาเยอะไปออกข้างด้วยครับ มีข้างด้วยใช่ไหม
มันไม่มีเลยนะ
ข้างโล่งมากเลย งั้นกันบ้าน5 คนพอจบ
เอาเฮ้ยมัน เกิดกลางทางก็มี
นั่นไงปีศาจรอบทำลายหินวิญญาณอะไรเนี่ย
อ้าวบอกแล้วอุ้ยแต่แจ็คข้างหลังตัวบักเอ๊ะเลย
นั่นแหละ
มีเกิดกลางทางด้วยนะมอนนะมีเกิดกลางทาง
มาเป็นเวฟปะเนี่ย
ใครหยิบไปวะนะ ตำราฝึกหัดโบราณต้องไป
ผมนี่ไม่ไปครับเป้าหินคิวครับ
เป้าจุดสำคัญของคิวไว้ครับอย่างละ2 คนก็ได้
โอเคตอนนี้ก็
ไม่มีแล้วใช่ไหม
เราก็ ดันกันมา
เกิดหรือเปล่า
ใครอยู่บนบ้านกิวลงมาหาผมหน่อย
หน้าน้ำบอล
เนี่ยจุล
ดันกันมาเกือบถึงปากทางกิวแล้ว
โถหินวิญญาณลูกเล็กอยู่ตรงนี้
อ๋อสถานีใช่ไหม ผมควบม้าไปบ้าง
โอ้โหลิง30,000ลิง30,000
โอเคเดี๋ยวกำลังจะวิ่งกลับนะ เหมือน จะมีคนขอความช่วยเหลือ
คือถ้าเกิดใคร
โอ้เห็นมอนแล้ว
เอาไปเสียไปเหรอโอเคผมอยู่
เดี๋ยวเป็นของกิจกรรมแล้วกันครับ มันผูกติดเครื่องแบบ
เดี๋ยวได้
เดี๋ยวได้ครับ
หินดำนี่มันอะไร
ไอ้หินแรกเราไง
ไอ20แล้วไอ้ไทยโหดจัง
เก็บของเก็บของหน่อยเก็บของ แล้วรูดหน่อยรูดหน่อยรูดหน่อย ไม่รู้อะไรนะ
อะไรเนี่ยบ๊อบเต็มที่ไม่ได้ยิงใครเลยเว้ย
เป็นตำรา ตำราฝึกหัดโบราณนะ
โอ้โหเลือด
ข้างหลังเรา
กับชุด30
ตายแล้วมันเกิดสุข สำคัญอะไรบ้าง
โอเคนะตอนนี้เราเหมือนเราจะเจอบอสนะ เลือดประมาณ200,000
เลือดหิน40,000เหลือ 15,000 เนี่ย
โอเคครับโอเค
เลือดหิน40,000เหลือ 15,000
ชิวๆอยู่นะเรามีลุงแจ็คคอยตันให้ อ้าวลุงแจ็คกลับไปแล้ว
จุดโอ้ยอดขันที่มันจะทำ
สองตัวนี่มา
เดี๋ยวออก skill ไปเรื่อยๆนะ
เอามีหินดำตรงนี้ก้อนหนึ่งแล้วเราเวฟตรงไหนเดี๋ยวมันจะขึ้นตัวหนังสือสีเขียวบนหน้าจอด้วย
หน้าสะพานเมื่อกี้นะแม็กตรงหน้าสะพานเมื่อกี้
โอเคนะครับ ก็ค่อนข้างชิลนะ บอสก็ไม่ค่อยเก่งมากโดนเรา skill แบบรัวๆ
ไปเลยก็ได้นะ
โอเค
ไป
30,000ครับ 30,000
ตีก็ได้นะจิมมี่ เจอิมอ๋อเจอิมนั่นเองไปแล้ว น้ำหมูอยู่นี่ แต่แม็กไม่ได้ไป
ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว
โอ้ เก็บของเร็วเก็บของเร็วมีของนะมีของนะ
เอาตายแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
มัน drop อะไรอ่ะจบแล้วแหละ
แซ่
เรามาดูของนะ เหมือนจะเป็นก็
แซ่
ตำราสายมี
skill แซ่นะ
ไหน
ป้ายหลอมอัญมณี
ทำไมกิวมีแต้มพัฒนาเพิ่มขึ้น10 แต้ม
นี่นะ
อ๋อกดใช้เลยกดใช้เลย
ป้ายหลอมอัญมณี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยได้มาจากไหนอ่ะ
โอเคนะตอนนี้ของ drop ที่ผมนะ
เสื้อคลุมลมปานเนี่ย
พันคิวด้วย
ตาผาเขาขอซื้อต่อได้ไหมครับนะครับ
ตาแม็กขายต่อไหม
ตาผาหน่อยตาผาเขาวอนอยากได้เลย
มันผูกติดกิวหรือเปล่า
ผูกติดกิว
คืออะไรวะ
ไว้ในช่องกิวครับไว้ในช่องกิว ไว้ในคลังกิวครับน่าจะเอากันได้
โอเคตอนนี้ผมก็ได้ของมา2ชิ้น เป็น skill แส้กับ ตัวขยะ
เฮ้ยนะบอลผมบอกให้นะ
ตัวผสมอัญมณี
กำลังหาวัตถุดิบอยู่ ลูกเป๋ามันต้องใช้อะไรมั่ง ดินหลงก็ลงไม่ได้ เดินเข้าเปิดแดงไล่ตีดินหลงลงไม่ได้เนี่ยมันเป็นพื้นที่สีแดง
โอเคนี่ก็วิ่งกลับไปนะที่หินดำ
ใช้วัสดุป้องกัน ระยะต้น
นั่นได้แค่นี้เหรอ
ก็ไปรวมก่อนนะ
แค่นี้เหรอ 8 นาที
เนี่ยมันใช้เยอะที่ไหนเรา มันใช้ไม้8 อันหนัง8 อันเถาวัลย์15 อัน
เดี๋ยวผมขอเช็ค skill แซ่ก่อน
แล้วกูจะเอาจากไหนนะเบส
เดี๋ยวผมทำ
แลกเลยครับ
จัดการให้
นี่ไงแลกนี้
กูกะหินวิญญาณมันได้มาไหม
อย่าประชดประชันได้ไหมนะอ่ะต้องมาชดประชันด้วยเนี่ย
มึงลงไปลินหลงเดี๋ยวเขาก็เปิดแดงไล่ตีกูอีกไม่เอา
โอ้ยคนรู้จักผมเยอะ
ดูนะหมู
พูดถึง
บ้าน
นั่งในบ้านนั่งในบ้านถ่ายรูปหน่อยบนบ้านฮะ
พูดถึงรายละเอียดเนี่ยมันไวไปนะพูดถึงนะ
มันเวฟ
บ้านเนี่ยมันไอการบ้านเนี่ย
เวฟนี้
ไวไป
โอเคเดี๋ยวเราไปลงรายชื่อกันอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
พรุ่งนี้3 ทุ่มมันจะมีหม้อไฟแล้วก็
อาทิตย์หน้า
เราเก็บ
จะมีรถม้านะจะไปตีรถม้ากัน
ใครว่างก็มาเก็บเอานะ3 ทุ่ม
แล้วไอ้ผูกติดกิวนี่เอ็มมันเดลได้ป่ะที่เอ็มอ่ะ
ผมว่าน่าจะไว้ที่คลังคิวได้แล้วก็เด็กเด็กมากดมาเอาไปได้
มานั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ให้เต็มนะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอเคจะมีคนถ่ายรูปนะ
กดคลิกก็นั่ง
ถ้างั้นพื้นว่างนั่งไปเลยครับ
ได้
นี่ป่ะนั่งแล้ว
ถ้าคลิกไปที่เก้าอี้เดี๋ยวมันก็นั่งเองลุงเอ็มอัดวิดีโออัดคลิปลงเลย
โปรเยลูกมานั่งตัก
โอเคนี่ก็จะรวมกันถ่ายรูปโอ้โห กิวอย่างเท่นะนั่งข้างบน
ท่านรองทั้งสอง
อยู่ตรงกลางระหว่างเรา
ลุงดิท่านรองทั้งสองอ่ะมานั่งข้างลุงดิ
โอ้โหเฟสเป็นหน้าขบวนเลย
เออท่านรองทั้งสองมานั่งข้างลุง
โอ้โหเบส
ทั้งสองอ่ะ
สุดยอดมาก
ไปหมดเลย
นี่ยังมีที่นั่งอีกเนี่ย
บนได้มีสอง
มี
ซ้ายสองขวาสอง
มีบนประลัมพิธีว่าง
สี่คนเนี่ย
ที่จริงไม่เกิดลุงแจ็คไม่นั่งนั่งแล้วแต่แรก
ยาเกียนมาปล่อยพายุมา
ก็เดี๋ยวน้าปัดถ่ายรูปเปลี่ยนโปรไฟล์ภาพปกของเราครับ Facebook กิว
น้าปัดยืนถ่ายจากข้างหน้าเลยดิ
ครับให้น้าปัดจัดการกดมันกด F อะไรนะที่ตัวหนังสืออะไรออกเลยอ่ะ
Control P
เนาะ
Control P 3 ครั้งอะครับ กด Control แช่แล้วก็ P
แล้วก็พวกชื่อตัวละครนี่ออกด้วยไหม
ไม่ออกครับจะออกแค่หน้า
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนรูป
ชื่อตัวละครหมดเลยชื่อกี่อะไรลองลง
โปรไฟล์เฟซกลุ่ม
Control P 3 ครั้งจะหายหมด
กว่าจะถ่ายก็ นับเลยนะฮะ นั่งตรงนี้แล้วมันเห็นภาพไม่ชัด
เฮ้ยคู่หูมานั่งข้างดิ
ตัวมานั่งเก้าอี้ดิตัว
เบสยิ่งใหญ่มาก
โอ้ยนั่นเองนิสัยดีว่ะดูยืนเฝ้าเมียอยู่ข้างหลัง <laughs> ตัวมันนั่งนี่ดี
ยิ่งใหญ่มาก
นั่นเอง
เอาจะปัดไปนั่งบนดิ
มีเก้าอี้นั่งไหม
มีน้าปัด
ข้างบนเนี่ย
น้าปัดมาถ่ายมุมผมก็ได้เนี่ยมันจะเห็น
ไปน้าปัดไปนั่งบน
ครับ
นั่งกลุ่มเลยนะ
เจ้าสำนักมานั่งพื้น เสียหมด
เดี๋ยวนั่งกันตรงนั้นเดี๋ยวผมนั่งข้างล่างดีกว่า
เจ้าสำนักนั่งพื้น
นั่งแบบสวยๆนะ
น้อง
ตรงนั้น
พีเจ
ดูนะไวแลบบิดนะสายเกียนนะไวแลบบิดเนี่ย
ผมนั่งกับมาร์กละ
ก็เหลือสาม ที่ไงครับคนเนี่ยไปนั่งดิ
ผมฉลองกินหมูกระทะกับมาร์กมาคนเนี่ย
โอเคนะนับ 1 2แช
ถ่ายรูปถ่ายรูป
สวยสวย
ติชื่อติติจริงๆด้วย
ติไม่มีตังค์เรียบร้อย
เอาสักสี่ห้าช็อตอะครับนะหลายๆมุม
อ๋อ นี่ไง
ช็อตที่สองนะครับ
สรุปว่าใครถูก
ไปยืนอยู่ประลำให้หมดเลยครับ
ทายชื่อโบเย
ช็อตที่สองไปบนเวทีครับ
อย่าบังหัว
หามุมเหมาะข้างๆลุงแจ็คหรือว่านั่งก็ได้ครับ น้องโบไปขึ้นไปน้องถั่วแดง
โอเคนี่ก็จะถ่ายรูป
TJ
โปรโมท
TEJ
เฟสกิล
เราต้องแจ็คโกนมั่ง
ณวันที่ทำกิจกรรมตอนนี้ก็ทีมชาติไทยเรา กำลังชิงแชมป์กับอินโดนีเซียนะครับ
โอ้โหขวานบังหน้าว่ะ
ก็ช่วยกันเชียร์นิดนึง
เฮ้ยมาร์คจะบังชื่อดีห่างๆหน่อยดีไม่เอาเดี๋ยวไม่เด่น หมา มันจะไม่นั่น
โอเควิวนี้สวยมาก
โอเคนะ
ตัวแดง
เป็นการโปรโมทนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนโปรไฟล์รูปของกิล
1 2แชะ โอเคครบทุกคน
โอเค
ผมครับแล้วเจอกันใหม่
งั้นขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ได้ทางห้องซ้ายมือ